แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตจากกระทรวงการคลังนะคะ คลังย้ำกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทแน่นอน ส่วนเฟสที่สาม ฟังดีๆนะคะ ใครลงทะเบียนทางรัฐไม่สำเร็จ อดได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ นายเผ่าภูมิย้ำกระทรวงการคลังมีหลักเกณฑ์ตรวจสอบ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนชี้ กลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เฟสสาม ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่สำเร็จจะถูกตัดสิทธิ์เงินหมื่นนะคะ ล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทของกลุ่มที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปว่า ในกรณีที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์ จะถือว่าเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่ครบตามขั้นตอนจึงไม่ได้รับสิทธิ์ รวมถึงจะไม่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ เพราะถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและตามเงื่อนไขก็จะถือว่าเสียสิทธิ์ เช่นเดียวกันกับกลุ่มคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่ต้นนะคะ โดยนายเผ่าภูมิกล่าวว่าส่วนการตรวจสอบแยกกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟนหลังจากนี้จะมีการประกาศขั้นตอนว่าจะดำเนินการอย่างไร ซึ่งจะใช้เวลาอีกไม่เกินหนึ่งเดือน รวมถึงรายละเอียดต่างๆ พร้อมยืนยันว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน ไม่จำเป็นว่าจะต้องได้พร้อมกับกลุ่มเฟสที่สาม และสำหรับเฟสที่สามนะคะ หากเป็นผู้โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ แต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือไม่ครบขั้นตอนก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียน ซึ่งเฟสที่สามจะยึดตามหลักเกณฑ์เดิม คือต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จ และมีเงื่อนไขเรื่องรายได้ต่างๆ ที่กำหนดไว้ตามเดิม โดยยึดจากการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเป็นหลักนะคะ และจากนี้ไปนะคะ ไปรับชมรับฟังคุณอนุวัตจัดให้อัปเดตในเรื่องนี้นะคะ
มีข่าวร้ายจะแจ้งนะ ทนฟังกันนิดนึง สำหรับคนที่อ่ะลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ อายุ หกสิบ ปี และผลปรากฏว่า ตอนนี้ มันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือไม่ได้ทำตามขั้นตอนเนี่ย คุณจะไม่ได้ไปต่อ แล้วคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ไปลงในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ คือวันนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังท่านบอกแบบนี้นะครับกรณีที่อ่ะคุณลงทะเบียนเงินหมื่น ของกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วผลปรากฏว่าในแอปทางรัฐเนี่ยมันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือจู่ๆก็คืออ่ะ ไม่มีรายชื่อคุณบ้าง หรือหมดเขตการลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย ถือว่า เป็นการลงทะเบียนไม่ครบขั้นตอนนะครับจึงไม่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นรวมถึงคุณจะไม่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้เพราะ ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและก็ตามเงื่อนไข ก็จะถือว่าคุณเนี่ยเสียสิทธิ์ไปเลยนะครับ เสียสิทธิ์ไปเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าเห็นใจ เพราะว่าคนที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วคนที่เข้าไปตรวจในแอปทางรัฐอ่ะมันอยู่ขั้นตอนที่สาม แต่พอไปกด วันที่ยี่สิบสองในการตรวจสอบสิทธิ์ ปรากฏว่า หนึ่ง ไม่ได้ยืนยันตัวตน คือไม่ครบกระบวนการเนาะสองคือ เปิดมาแล้วเขียนว่าปิดการลงทะเบียนไปแล้วสามคือ อ้าวไม่มีรายชื่อ สรุปแล้ว คือไม่ทำตามกระบวนการให้เสร็จสมบูรณ์ นั่นก็แปลว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นนะครับแล้วก็จะไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ได้เพราะถือว่าคุณเนี่ยมีสมาร์ทโฟนและมันมีชื่ออยู่ในแอปทางรัฐไปแล้วครับ อ่ามิฉะนั้นอันเนี้ยอันนี้ผมคิดเองนะมิฉะนั้นกลุ่มต่อไปที่จะได้เป็นเงินดิจิตอลก็คือกลุ่มที่บอกว่าเฟสสามอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี คุณเข้าไปที่แอปทางรัฐของคุณซิแล้วลองกดซิว่าสรุปแล้วเนี่ยอ้าวคุณอยู่ขั้นตอนไหน นะ ถ้าสมมติคุณอยู่ขั้นตอนที่สามคุณแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานว่าฉันได้ลงทะเบียนแล้วทุกอย่างมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะหรือบางคนเนี่ยเข้าไปไม่เคยเข้าเลยตั้งแต่ลงทะเบียนลองเข้าไปดูหน่อยว่าคุณลืมยืนยันตัวตนหรือเปล่าขั้นตอนไม่ครบถ้วนหรือเปล่าเพราะมันจะมีผล ต่อสิทธิ์ของคุณที่คุณจะได้เป็นเงินดิจิทัลในเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนะครับเข้าไปตรวจสอบด้วยนะอันนี้ผมเตือนแล้วนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเขากำลังจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้บอกวันเวลาสถานที่หรืออะไรนะ เขาจะใช้เวลาอันนี้คุณเผ่าภูมิบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสักเดือนถึงสองเดือนนะ ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะยังไงก็ต้องขอดูตัวเลขอะไรต่างๆก่อน ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้อ่ะคุณก็จะได้ลงทะเบียนอันนี้ดีใจด้วยแต่ ไม่มีสมาร์ทโฟนคือไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับ คำว่าไม่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีโทรศัพท์ต่างกันนะครับ ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คืออ่ะสมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์แบบเนี้ยที่มันสามารถโหลดองโหลดแอปได้เนี่ยอันเนี้ยถือว่าสมาร์ทโฟน ต้องเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆก็คือเอ๊ะตอนนี้จะแยกยังไงระหว่างคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กับคนที่มีโทรศัพท์แต่คุณพ่อคุณแม่หลายคนเป็นปุ่มกดอ่ะ มันก็ไม่เรียกสมาร์ทโฟนเนาะ แต่ทีเนี้ยจะตรวจสอบยังไงเอาเป็นว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวอีกไม่เกินสองเดือนเขาคงให้ลงทะเบียนแต่จะแยกแยะยังไงซึ่งรัฐบาลบอกว่าโอเคเขามีวิธีการของเขานะครับ ดังนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันใครที่มีแอปทางรัฐคุณช่วยเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติของคุณหน่อย ตอนนี้ไอ้หลายคนไม่เคยเข้าไปนานแล้วลองเข้าหน่อยสิเข้าระบบด้วยนะไม่ใช่เปิดมาแล้วตกใจมันต้องเข้าระบบแล้วขึ้นเป็นชื่อคุณนะว่ามันเป็นยังไงมันหมดสิทธิ์มันหมดเขตมันอะไรยังไงหรือเปล่านะครับหรือบางคนอยู่ขั้นตอนที่สามแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้ยืนยันว่าเฮ้ยฉันตรวจแล้วอยู่ขั้นตอนที่สามจะได้ส่งเรื่องไปแย้งกับหมายเลขหนึ่ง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 ได้นะครับ